ที่เจ็ดล็อกไว้ก่อนนะสี่เก้าคือมีแค่นี้ เช็คก่อน ตั้งแถวแล้วเสร็จเราจะได้เช็คได้ว่าครบหนึ่งร้อยคนไหมหรือเกินไหมนี้นะครับหนึ่งพันชุดหมดไปแล้วนะครับพอดีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่ออัครนันท์คุณแม่ธนทรพานิชพิสารครับเห็นได้เมตตาเห็นว่าเรายังเหลืออยู่ท่านเลยมอบให้หนึ่งร้อยชุดนะครับขอเสียงตบมือให้ท่านเลยครับขอเสียงตบมือให้หน่อยนะครับและการท่านประธานเราครับใจดีครับ เพิ่มอีกหนึ่งร้อยชุดครับใจเย็นๆเพราะนั้นใจเย็น
โต๊ะเดินไปนั่งที่โต๊ะ ไม่ใช่คุณก็เกินรถวีลแชร์จะออกไม่ได้
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับเรา สำหรับท่านผู้พิการอย่าลืมนะครับวันที่ท่านมารับ
ใครรู้สึกจะเป็นลมยกมือแล้วก็บอกเจ้า
ครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนสมุทรปราการชมรมเราไม่แบ่งแยกว่าแค่สมุทรปราการชมรมเราช่วยเหลือคนทั้งประเทศครับ ท่านจะอยู่
อ่าขยับมาครับอ่าขยับมาเนี่ยครับโอเคโหน่ารักครับเอออย่างเงี้ย
ให้เจ้าที่จัดจัดระเบียบหนึ่งร้อยชุดที่เหลือเฟือครับเหลือเฟือแน่นอนใจเย็นๆ น้อยนะครับ ว่าทุกท่านนะครับ จะต้องทำตามกฎนะครับ สองสองสิบคนเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะครับ